สวัสดีครับ ครับมา วัดอะไรศาลเจ้าเซียนแปะ เซียนแปะโรงสีนะครับ
ที่เราอยู่ที่วัดมะขาม
อ่าวัดมะขามเทศตรงนี้ เดินไปก่อนเดินไปก่อน
วันนี้คนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นปีใหม่ไทย
อ่าถึงแล้วครับ ใช่ไหมตรงนี้ อืมใช่ใช่ใช่ แต่เข้าไปถ่ายได้ไหมไม่รู้ ตรงนี้เนาะ หาของไหว้ก่อนโอเคครับ อ่ะได้ของไหว้แล้ว เข้ามาเข้าแถวตรงนี้ทางเข้า ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เดินเข้าไปเลยครับ ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับข้างใน เข้ามาไหว้ก่อน ก็ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยไหว้ออกมาเสร็จแล้วก็มา กินก๋วยเตี๋ยว นี่ร้านนี้หมูอะไรนะหมูโบราณต้องทองสุกอ่ะ อ่าเตี๋ยวหมูโบราณนี่นั่งสั่งกันอยู่ ขอตัวกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
เจ๊กหวย
นี่คนสั่ง <laughs> จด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  อ่าเตี๋ยวมาแล
มองไม่เห็นเมย์ก็เลยถ่ายให้ดู
้ว นี่ของคุณ ของคุณครับ ของมาสั่งอะไรเย็นตาโฟ ปลาสั่งโฟยำ
ใช่ค่ะ
อ่ะกินกันเลย
เอาแล้วน้อง
ชิมชิมชิม ไหนเมย์
ไม่มีซ่อมด้วยอ่ะ
แม่เมย์ชิมก่อน
ไม่กินแล้วร้านนี้
เหรอ อธิบายหน่อยเป็นไงบ้าง
ร้านนี้อร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ
มาตามมาชิมได้
เตี๋ยวโบราณ ในทองสุก
ใช่ ร้าน อ่าทานได้ของน้องก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
นี่กินกันเลยอ่าโอเค ลูกชิ้น
ร้อนไหม อาม่าไม่ปรุงเหรอ อาม่าปรุงไหมอ่ะ
<laughs> อาม่ากินไม่ปรุง อาม่าไม่ปรุงไม่เน้นปรุงไม่เน้นปรุง อ่ามาสั่งเพิ่ม มา
เหมือนเดิม
เคยมาแล้ว <laughs> เคยกินแล้วร้านนี้ ป้ากับน้องไม่เคยมากิน ยังไม่เคยมาที่นี่ครั้งแรก นะเป็นไงบ้างกินนี้ กินเป็นไงบ้างครับอร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวนี้อร่อยไหม ไหนบอกดิอร่อยไหม ไหนบอกดิอร่อยเปล่า อร่อยไหม หน้าดีๆดิ <laughs> โอเค
บะหมี่จะเป็นเส้นแบนๆเส้นแบน
เยี่ยม เยี่ยมอ่ะ <laughs> ดูเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่อันนี้
เอาเลยมา
ที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ มันผ่านตลาดเนี่ย ผ่านตลาดแล้วก็ได้ของมา นี่โอ้ยโทษครับนี่ได้ของมา ทนไม่ไหวไง ของกินเพียบเลย คนละมือสองมือ <laughs> คุงก็มีของเล่น <laughs> คุงได้ของเล่นมา เอ๊ะกำลังจะกลับ อ่าเซียนแปะ มาก็ ตรงนี้วัดวัดโบสถ์ลานจอดรถ อะไรทีเททอง พญาครุฑเหรอ เดินไปดูก่อน อันนี้วัดโบสถ์นะครับ พาม่ามาทำบุญ วันสงกรานต์ นี่ โอ้โห พอสมควรคนคนคน
พระพุทธจักรพรรดิองค์ใหญ่
พระพุทธ
เราจะสร้างพระพุทธจักรพรรดิประกาศความยิ่งใหญ่ด้วยบุญ
พระจักรพรรดิองค์ใหญ่ อ่า
เอาบุญนี่แหละสร้าง
โอ้สวย
อุโมงค์หิมะเหรอ
โอ้สวย
สีเหลืองก็แอดไลน์วัด อันนี้ทำบุญ
มีตรงนี้
ขึ้นว่าลง อันนี้ขึ้นอันนี้
โอ้โห จักรพรรดิ พญานาคอ่ะ เทียบเลยคน
หนู add ไลน์ด้วยนะลูกนะใครเห็นป้ายสีเหลืองเป็นลายอ่าเป็น
วัดโบสถ์ปทุม นี่ครับ
คิว อาร์ code ลูกแอดได้เลย
เข้าไปไหว้กันนะ สันระฆัง ดังป่ะ <laughs> ดังดัง ดังดัง แปะทอง เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วยแปะ
แปะให้ป้านะแปะแทนป้า
แปะเลย แปะทอง พระจักรพรรดิ อืมโอเค สาธุ
สาธุยัง
ครับครับมา พุงไหมหยอดตู้นี้ก็ได้หยอด
อันนี้อันนี้เขาจะบรรจุไว้ที่ฐานพระค่ะ
อ่า สร้างพระสมเด็จบรรจุที่ฐานพระใช่ไหมฮะ
หยิบพระหนึ่ง
หยิบพระหนึ่งองค์ค่ะน้องน้องมาหยิบพระหนึ่งองค์ลูก
โอเค อ่าพุง
แล้วหวยป้อมือกดที่หมึกแดง
อันนี้เหรอคะ
จ้า
แล้วก็
แล้วกดไปที่หลังพระนะอธิษฐานดีๆนะเส้นวาสนา เสริมบุญเสริมบารมีท่านนะครับด้วยยันมหาจักรพรรดิสิ่งไหนไม่ดีให้ปัดเป่าออกไป มีสิ่งดีๆอยู่กับตัวเราตลอดไป แล้วเจิมที่หน้าผากเลยครับลงนะหน้าทองณมหาจักรพรรดินะครับ เสริมบุญเสริมบารมีท่านแล้วไปบอกชื่อบอกนามสกุลเราใส่ไว้เลยครับในโอ่งนะ
อ่าโอเค
พระนี้จะบรรจุกลุ่มนะครับอธิษฐานใส่
อ๋อพระนี่จะบรรจุกูนะ
ครับ
ได้ค่ะ
อยู่ใต้ฐานพระตรงนี้ คุงมาคุง คุงมานี่
เอาให้น้ององค์หนึ่งสิ
อ่าโอเคโอเคอ่าอ่า
เอาน้อง เอาให้น้ององค์หนึ่ง
อ่าคุงคุง
รุ่นองค์หนึ่งครับ
คุงเอาอันนี้เอาอันนี้
นะมีลายนี้
คุงอันนี้คุงอันนี้
หน้าชั้นใดก็ยังเป็นพระของเราอยู่นะเจิม
โอเคครับนิ้วโป้งจิ้มตรงนี้แปะแปะตรงนี้กดตรงนี้
ครับ
อ่า
แล้วไปบอกชื่อบอกนามสกุลเราฝากเลยครับ
นี่พระของเราบรรจุกูนะครับอันนี้ไว้บรรจุกูครับ
พระนี้จะบรรจุกรุนะเจอแล้วครับ แปดหมื่นสี่พันองค์
อืม
อ่าโอเค
ให้มีพระเราอธิษฐานดีๆลูกเพราะเป็นพระของเรานะเกิดชาติหน้า
อ่าแล้วหนูไปอธิษฐานพระของหนู
อ่าพระน้องอ่ะ
ฉันใดก็ยังเป็นพระ
ใส่ไว้ตรงนี้ ใส่ตรงนี้นะครับในในนี้ครับเบาๆครับอ่าโอเค
เบาๆ
สาธุ
สาธุก่อนสาธุ
เออเก่งมากน้องครับน้องหนึ่งใบ อันนี้อันนี้ตรงนี้ ตู้นี้นะครับ ตู้นี้อะไรอ่านด้วยอ่านอ่านด้วยอ่านด้วยนี่เทคอนกรีต ลานอเนกประสงค์วัดโบสถ์นะครับ
โอเคสาธุ
น้องวันอะไรมาใส่ด้วยวันอะไร
น้องวันอะไรครับ
อ่าเอานี่ไปอีกใบหนึ่งเอาไปอีกใบหนึ่ง
อันนี้
ลงไหมลงแล้วโอเคสาธ
สาธุด้วย พระสำกับวิสาเทพะ
ุ
ท่องสิบเก้ารอบ สำหรับคนเกิดสงกรานต์
<laughs> ใส่ใส่ใส่นี่ไว้
ใส่ใส่มือขวา
มือขวาข้างไหน
ข้างไหนมือขวาลูก อ่าใส่
มือขวา <laughs>
แล้วผ้าแดงผ้าแดงเอาไปผูกตรงไหน อ๋อรอบวิหารข้างใน
อ่าอ๋อเอาผ้าแดงไว้ผูกรอบวิหารตรงนี้
อาม่าเอาผ้าแดงไปผูกรอบวิหาร
อ่า
อาม่ายังไม่ได้
ชื่ออันนี้มีโต๊ะเขียนชื่อ
อาม่านั่ง
ให้มานั่งตรงนี้นั่งเอามานั่งตรงนี้ อ่าเขียนชื่อครับเดี๋ยวไปผูกนะโอเค จะเอาผ้าแดงไปผูกนะครับ เมื่อกี้เขียนชื่อแล้ว มืดอยู่
ได้ไหม
สงสัยจะไม่ได้ถ่ายนะครับนี่มันมืด จะเห็นหรือเปล่า
ลองดู ลอดโบสถ์อธิษฐานดีๆนะ โอ๊ะ โอ้ อาม่าได้ไหม
มาก้มนะครับ
อาม่าก้มหัว
ก้มก้มหัวนะมา
มาสูงอ่ะน้องก้มไหม
อ่ะน้องน้อง
น้องก้มหัว
เอาทีละคน อ๋อแล้วผูกตรงนี้โอเคโอ้คนเยอะตีละครั้ง
มาน้องรับ
ตีคล้องตีคล้อง
มาตีของ
สามที
เราจะได้ดังๆอ่าดังๆ
อ่ะ ดังๆเลย โอ้โห
โอ
แรง้ดีแรงดี เมื่อกี้ผูกเสร็จมาตีคล้องตรงนี้ อ่าโอเค
อ่ะอ่ะน้องตี
โบสถ์เหรอตรงนี้เดินเข้าโบสถ์ตรงนี้ อ้อมไหม เดินไปดู
อ่าเดิน
ทางนี้
นี่คือวัดดัง ที่เขามาลอดโบสถ์
สวยสวย นี่ในโบสถ์นะครับ อืมไป น้องคุงไหว้ตรงนั้น
บางท่านก็ตั้งใจจะไหว้พระไม่ได้เก้าวัด
อ่ะเคาะเลย ดังสุดเลยไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ห้าวัดบางท่านก็เอาที่เรา
อ่ะดังไง
ดังๆเลย
สะดวก
โอ้โห
ตรงหัว
โอเค
ตกลงมาแต่เช้าโยมเพิ่งจะได้พบเจ้าวัดนี่นะ
ยอดเยี่ยม
โยเวียเหรอ
ก็เลยถามดูโยมบอกแต่ไม่รู้ว่าถามมา
อ่ะครูมาส่งน้ำพระตรงนี้เริ่มเลยครับ
โยมยืนนะยืนจะสะดวกที่สุดคือยืนนะ
ไหนไหนไหน
ถึงไหมครับ
อ่าแล้วโยมก็จะใส่
ไม่ถึงนะลูก
ถึงไหมครับ
กำไลต่อหน้าหลวงพ่อนะมีซ้ายชายขวาใส่เลยยังไม่ต้องกราบต้องไหว้ให้ใส่ซะก่อนค่อย
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาก็ให้จับไว้ อันนี้น้องน่าจะถึง
ถึงไหมน้อง
อธิษฐานค่อยกราบค่อยไหว้นะ
ระเบิดไหน
กำไลใส่ข้างซ้ายถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้ชายให้ใส่ข้างขวาจะ
น้ำพระครับโอเค
ใส่เสร็จแล้วค่อยอธิษฐาน
อืมทำบุญให้มาก
ให้ก็แล้วก็โยมอยู่ตรงด้านหน้าต้นโพวันนี้ไม่ได้กำหนดราคาสร้าง
เขียนอ่านี่ระฆัง
อันนี้ระฆังทอง
งวดนะโยมเนาะ อ่าแล้วแต่ศรัทธาเลย
ลูกละยี่สิบ
ถ้าหากท่านไปเจิมที่วัดอื่นท่านเจิมให้แค่ข้างเดียวนะโยมเนาะมาที่วัดโบสถ์ถือว่าเป็น
แล้วก็ผูกตรงนี้ โอเค
ผู้คุงที่สกุลนะคะ
พระสักการะเสร็จแล้วอย่าลืมนะโยมนะ
หยอดให้คุงอันนี้หยอดให้ม่านี่หยอดให้คุง
ได้สรงน้ำได้หยาดน้ำ
ผู้คุงนะคะ
อ่า
ที่ต้นศรี
เคเคผู้
ก็ได้
มหาโพธิ์แต่ว่าพญานาคใหญ่
คุง
ตัวใหญ่
ทั่วสารทิศเนอโห
ทอง นะเราก็จะส่งน้ำได้หยาดไปที่ตัวพญานาคกว่าไปถึงต้นศรีมหาโพธิ์ลงสู่พื้นแม่พระธรณีให้เป็นสักขีพยานในการทำบุญสุนทานของเราในวันนี้
ดังมาก <laughs> ของยักษ์ ของยักษ์โอ้ดังมาก นี่เสียง อ่ะรออาม่าผูก อาม่าผูก อาม่าผูกแล้ว
ฉะนั้นท่านที่มาแล้วเชิญโอกาสและก็เชิญเจริญพรนะ
อ่า
อ่าเคเคผู้คุงมาใส่เลยครับ
แล้วก็ในส่วนสังฆทาน
ครับพัดลมไอ้น้ำไหมลูก
ก็ยังมีพระสงฆ์องค์เจ้า
อ่ะ
นี่เนาะ
เป็น
นี่นี่ทางนี้ครับ
คุงผูกตรงนี้ครับ
ประธานศรัทธา
ผูกตรงนี้เลย
อ่ะน้องห้อยเลย
สาธุชนอยู่ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเลยจ้ะนะ
ผูกนี้เลยครับ
ได้แจ้ง
อ่าห้อยเลย
ผูกตรงว่างๆนะครับเนี่ย
สาธุชน
โอเค
โอเคครับสาธ
เก่งมากุสาธุ
ทุยังทุยัง
ก็คือ
โอเคอ่าครับคุงจะเคาะ
จุดที่สี่ก็
ลูกใหญ่เลยอันนี้
โบสถ์ก็วิหารวัตถุพระองค์
ยกไม่ไหว
เราค่อย ลั่นทองสามทีหลังจากนั้นเดินอ้อมศาลาหลังนี้
แรงๆ <laughs> มันหนักใช่ไหม
หลังจากนั้น
อืม
จุดที่หกจุดที่หกก็คือหลังเวทีผู้ภาคตายสีทอง
โอเคครับ ออกมาแล้วเราก็ตรงนี้อ่าพระเจ้าตากครับ
โอสุภาตายสีดำ แล้วก็
เข้ามาน้องไหวอยู่นี่
ท่านอาลวกยักษ์ตายสีแดงแล้วก็ท่านสุนัขยักษ์
มามา นี่อยู่ตรงนี้พระเจ้าตาก
ตายสีเหลืองอันนี้เราจะ
เดี๋ยวจะกลับมาแล้วครับในจุดสุด
ประจำ
จุดนี้เดี๋ยวไหว้นี้กลับแล้วครับ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะเราขอพรท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จุดสุดท้าย
เราจะมาปิดท้ายในการไหว้